ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็วันนี้ทีมของอาจารย์ก็จะมีคำพยานด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่เข็มมาเป็นคำพยานให้เป็นคนแรกเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคือที่นี่ก็มาอยู่ครั้งที่3ที่4นะคะ ก็ขอบคุณที่ได้มาพบกันนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็คือเป็นคำพยานก่อนเนาะแล้วก็จะเป็นคำพยานว่าทำไมเรามาเจอพระเจ้าได้ไงแล้วพระเจ้าช่วยเรายังไงอะไร ก็คือชีวิตตัวเองเมื่อก่อนชีวิตที่ว่าหัวใจแตกสลาย มีภาระหนี้สินมากมายแล้วก็มีลูกต้องเลี้ยงดูใช่ไหมสามีก็เกิดอุบัติเหตุ ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องออกมาสู้ชีวิตแล้วก็พระเจ้าก็ ทรงเรียกกลับมาด้วยหัวใจที่แตกสลาย เพราะว่าเราต้องมีหนี้สินมากมาย เราต้องเลี้ยงลูกด้วยและสามีก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อเรามาเจอพระเจ้าพระเจ้าก็ ทำให้เราแบบรู้จักอะไรที่มากมายที่พระองค์ทรงทำให้เราแบบ ยืนหยัดเข้มแข็งแล้วก็มาหาพระองค์ไม่จริงๆตัวเองก็ไม่เคยขาดโบสถ์ก็มาตลอดเพราะว่าเราพระเจ้าบอกเราว่าจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้เรา แล้วก็มีพระคำตรงนี้ยืนหยัดว่าเราต้องหาพระองค์ด้วยสุดสิ้นสุดใจของเราพี่น้องทุกคนว่าเรามีปัญหาถ้าเราจดจ่อปัญหาปัญหามันจะใหญ่และทำให้เราวิตกกังวลมากมายแต่ถ้าเรามีพระเจ้าพระเจ้าเป็นกำลังเรี่ยวแรงของเราพระเจ้าสัญญาเราว่าจะไม่ทิ้งเราจะอยู่กับเรา เสมอไป อันนี้ก็คือจะมีตัวนี้จะหนุนใจเราตลอดเวลาแล้วเราก็เดินด้วยกำลังของพระองค์ เราด้วยส่วนหนึ่งแต่พระองค์ก็ทำในส่วนหนึ่งของเรานะคะก็เราก็ผ่านพ้นมาด้วยที่ว่าเมื่อก่อนมีหนี้รถจะโดนยึดบ้านจะโดนยึดลูกจะเรียนไม่จบ และ พอเราเดินในทางของพระองค์นะสัตย์ซื่อกับพระองค์เดินกับพระองค์ตลอดอัศจรรย์พระองค์ก็ปลดหนี้ให้เรารถที่จะโดนยึดค่ะ500,000แล้วบ้านนี้ไปติดหนี้เขาอ่ะอีก500,000ก็จะโดนยึดพระองค์ก็อัศจรรย์แล้วพระองค์ก็ปลดเราหลังจากนั้นพระองค์ก็ปลดให้หมดเลยทั้งรถ500,000บ้าน500,000อันนี้ก็คือพระคุณของพระองค์แล้วลูกก็เรียนจบนะคะตอนนี้ก็เราก็มีสันติสุขพระเจ้าเพราะเราแสวงพระองค์ตอนนี้ก็อยู่ที่โบสถ์ใจสมานก็คือจะเป็น ผู้เรา มาร่วมกับอาจารย์หนูแดงก็คือจะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่บ่อยๆนะคะก็อยากหนุนใจว่าถ้าเราท้อถอยเราให้มองที่พระคำของพระองค์นะ ว่าพระองค์เป็นกำลังเรี่ยวแรงของเราอย่างชีวิตของพี่เขมก็แล้วกันนะเป็นตัวอย่างเมื่อก่อนชีวิตที่แตกสลายคือไม่เหลืออะไรคือเหมือนอยู่ในความมืดเลยอ่ะพอมารู้จักพระองค์พระองค์ก็ดึงเราขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ยกชูเราขึ้นมาเหมือนศิลาพระองค์บอกว่าเราจะสร้างพระเจ้าอยู่บนศิลาเราก็ให้เราสูงขึ้นและให้เราเติบโตกับพระองค์ทุกคนจะมีประสบการณ์กับพระองค์ขอให้ทุกคนได้พบพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าเป็นกำลังเรี่ยวแรงของเรา ข้าพเจ้าเผชิญสิ่งใดและพบผู้ทรงส่งกำลัง มีข้อพระคัมภีร์มากมายนะคะที่เราจะต้องแบบมีพระวจนะของพระองค์เพราะพระองค์บอกว่าเราเป็นโคมสองเท้าของเจ้าถ้าเราเดินในความมืดเราจะสะดุดแต่ถ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้าเราเดินกับพระองค์พระองค์เป็นความสว่างเพราะว่าความมืดไม่อาจชนะความสว่างได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพระองค์พระองค์จะช่วยเราและหนุนกำลังหนุนจิตใจและหนุนกำลังเราให้เราเข้ามาหาพระองค์นะคะเวลามีปัญหาเราอย่าทิ้งพระองค์ถ้าเรามีปัญหาเราเข้ามาหาพระองค์แล้วก็อธิษฐานด้วยสุดใจแล้วเราจะพบพระองค์และพระองค์จะช่วยเราสัมพันธ์เราเพราะว่าพระองค์เป็นพระผู้ชุบให้เราเป็นสมอเรือยึดชีวิตเราไว้ไม่ให้เราลอยตุ้งเป่งตุ้งเป่งชีวิตของเราทุกคนมันเหมือนกับชีวิตมันต้องมีมรสุมเราร้องเพลงเมื่อกี้นะคะว่าดังทะเลถ้าเจอมรสุมแต่ถ้าเรามีพระองค์เป็นศูนย์กลางพระองค์จะยึดเราไว้ เรือก็เหมือนชีวิตของเราจะไม่ลอยหลงไปกลางทะเลแล้วเจอมรสุมซัดซัดซัดเข้ามาอันนี้ถ้าเรามีพระองค์พระองค์จะยึดเราไว้แล้วก็มีพระวจนะหนุนใจแล้วพี่น้องจะช่วยกันอธิษฐานแล้วเราก็จะอธิษฐานกับพระองค์เราก็จะพบพระองค์นะคะ ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะรักพี่น้องทุกคนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พระเจ้าค่ะสำหรับพี่เข็ม พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลายและทรงช่วยผู้สิ้นหวังนะคะ เพียงเรานะคะเชื่อและวางใจและอนุญาตให้พระเจ้าที่จะมาหล่อหลอมจิตใจของเรานะคะเราก็จะได้รับการรักษาเพราะพระองค์ก็ทรงบอกไว้แล้วว่าพระองค์ทรงรักษาคนที่ใจแตกสลายและทรงพันแผลให้เขาความรักของพระองค์มันยิ่งใหญ่จริงๆอาเมนไหมคะ แล้วก็ผู้คนต่อไปค่ะก็คือพี่ขาวค่ะเรียนเชิญเป็นคำพยานค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องแต่แล้วก่อนอื่นน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกหยีคนสวยค่ะ
ลูกหยีคนสวย ต้องถามก่อนต้องถามชื่อทำความรู้จักก่อนก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะที่นี่หลายท่านก็ได้รู้จักเขาเนาะโดยเฉพาะอาจารย์รู้จักดีที่สุดนะคะก็รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะก็อยากเป็นพยานในเรื่องการดูแลของพระเจ้าในชีวิตตลอดที่เดินกับพระเจ้ามา18ปีนะคะมารู้จักพระเจ้าตั้งแต่ลูกอายุ2เดือนเล็กๆเลยนะคะพระเจ้าก็เลือกให้เข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าตอนแรกก็สงสัยมากมายจริงเหรอพระเจ้ามีจริงเหรอมันใช่เหรอจริงมีจริงหรือเปล่าแล้วตัวเองก็ท้าทายกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ได้เข้ามาผ่านพระคัมภีร์นะคะก็ได้อ่านพระคำหลายตอนที่ เป็นสะท้อนถึงความบาปที่ตัวเองเคยทำแล้วก็ทำให้ตัวเองกลับใจแล้วก็ตัดสินใจเชื่อในพระเจ้าตอนมาใหม่ๆนี่คือ5เดือนนี้ไปยืนหัวเราะคริสเตียนเลยค่ะเป็นบ้ากันแล้วเนี่ย ยืนโบกไม้โบกมือร้องเพลงร้องโฮมร้องไห้พากันบ้าแน่ๆเลยนะคะแต่พอตัวเองมาได้สัมผัสพระเจ้าจริงๆรู้ว่าพระเจ้ามีจริงและพระเจ้ายังมีชีวิตอยู่ พระเจ้าที่เราเชื่อยังไม่ตายนะคะเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ ตลอดชีวิตที่ดูแลตลอดชีวิตที่พระเจ้าดูแลก็คือเลี้ยงลูกด้วยคนเดียวนะคะ พระเจ้าไม่เคยให้ขัดสนสิ่งใดเลยแต่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่พระเจ้าไม่ได้ให้ขัดสนสิ่งใดเลยที่จำเป็นในชีวิตจนตอนนี้ลูกอยู่ม.5 แล้วจะขึ้นม.6 แล้วเขาจะเตรียมสอบแพทย์ค่ะ นี่คือพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตเรารู้สึกว่าซาบซึ้งมากที่พระเจ้าดูแลตัวเองกับลูกแล้วลูกก็น่ารักมากกตัญญูมากแล้วก็เดินในทางของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ร่วมกันแล้วก็ ความฝัน <laughs> อันนี้ความฝันของตัวเองอยากตอบแทนพระคุณพระเจ้าที่มีในชีวิตด้วยกันอยากเป็นมิชชันนารี <laughs> ก็อยาก <laughs> ฝากพี่น้องทุกคนอธิษฐานเผื่อนะคะอยากเป็นมิชชันนารีกำลังจะฝึกตัวเองประเทศแรกที่จะไปนะคะ ประเทศลาวใช่ไหมอาจารย์ <laughs> ไม่ไปไกลเลยประเทศลาวมีเพื่อนพี่น้องที่อยู่ลาวอยู่ด้วยกันเรากำลังฝึกคู่ไปด้วยกันเพื่อที่เราจะไปประกาศที่ประเทศลาวนะคะก็ อยากบอกพี่น้องว่าพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าที่ทรงมหิทธิฤทธิ์ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุขพระองค์ก็จะอยู่เคียงข้างเราและดูแลเราขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะน้องลูกหยีคนสวย
คุณนะมีคนสวย
<laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ใช่
ค่ะเราเชื่อไหมคะว่าพี่ขาวจะเป็น อาเมน เพียงเราอธิษฐานด้วยความเชื่อนะคะพระเจ้าก็จะทรงอวยพรเราค่ะแล้วก็อวยพรพี่ขาวเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ คำพยานคนต่อไปค่ะเรียนเชิญน้องน้ำค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะตื่นเต้น เป็นครั้งแรกที่ได้มาเป็นพยานนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ให้น้ำได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ อยากจะเป็นพยานให้กับพระเจ้านะคะ ด้วยการ ที่เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าในทุกๆวันนะคะ มีพี่น้องท่านไหน บ้างคะที่เฝ้าเดี่ยวทุกๆวันเลยค่ะ มีไหมคะ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ หลายท่านนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 นะคะ พระเจ้าได้กล่าวว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทกับเรา และเราจะติดสนิทกับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้า เราแยกจากพวกเขา พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องติดสนิทกับพระเจ้าในทุกๆวันนะคะ เพราะว่า เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราเจอปัญหามากมาย เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะพระเจ้าจะช่วยเราเสมอ แล้วก็นะคะ เราออกไปทำทุกๆคนพี่ๆทุกคนคือออกไปทำงานใช่ไหมคะส่วนหนูก็ออกไปเรียน ในเวลาที่เราทำงานหรือเรียนเนี่ยมันคือการฝึกชีวิตของเรานะคะ ฝึกชีวิตของเราในการทำงานฝึกชีวิตของเราในการเรียนรู้ เพราะว่าในพระธรรม1ทิโมธีบทที่4ข้อที่8นะคะได้บอกว่าถ้าเป็นการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง ในทางของพระเจ้าเนี่ยมีประโยชน์ในทุกๆด้านเลยนะคะ เรา อ่านพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นการฝึกชีวิตของเรา สะท้อนถึงความบาปของเราที่เคยแค่ทำแล้วก็ สะท้อนถึงความคิดของเราที่บางครั้งเราอาจจะคิดแบบ ธรรมดาทั่วไปคิดเหมือนชาวโลกแต่ว่าในความคิดของชาวโลกเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องในทางของพระเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะที่ จะอ่านพระคำของพระเจ้าและโต้เกี่ยวกับพระองค์ทุกๆวันนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับน้องน้ำนะคะ ค่ะเราก็อย่าลืมที่จะตีสนิทกับพระเจ้านะคะ อย่าลืมที่จะนมัสการพระองค์ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์หรืออธิษฐานกับพระองค์มีอะไรก็ทูลกับพระองค์คนนี้แกล้งก็บอก พระองค์เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องไปเอาคืน เดี๋ยวพ่อจัดการให้ <laughs> ค่ะก็ความช่วยเหลือของพระเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกอาเมนนะคะพระเจ้าของเราก็ยังคงยิ่งใหญ่เหมือนเดิมและก็ยังคงยิ่งใหญ่และยังคงรักเราเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วก็ช่วงเวลาต่อไปก็เชิญ ทีมพันธกิจที่จะขึ้นมาร้องเพลงพิเศษในวันนี้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องทุกคนยืนขึ้นให้เราร้องเพลงพิเศษด้วยกันช่วยเราค่ะช่วยเราเราอาจจะร้องไม่ถูกคีย์นะคะช่วยกันนะคะเป็นเพลง รักแท้นะคะทุกคนก็ร้องได้ พี่น้องไม่สนใจ
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำลง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหว ลิบหลี ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ชั่วคราวคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังที่อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ชั่วคราวคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังที่อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ชั่วคราวคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู